ยก
ไม่หลายแค่มาที่น่ะ พี่ไอ้แหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตากลมสมใจ ฉันกระโดดเก่าตอนย้อนไปอายุแน่ได้ไฟกาพอดี พอทุ่มตูแต่งปูเจียงไก่ชักเอวเรียงลายไม้ไปดูของดี ลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโอเคก็ออกมาที่แขนลา ด้วยชีวิตที่ยายแหลมนั้นมันมา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอดดาว ฟังกระโดดความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาได้เอง ถ้าทุกคืนต้องมายืนละเลงละละทางเพลงด้วยจังหวะดีดี เพียงใจสายเอวก็ดีซ้ายที่ขวาที่เพลงเพื่อที่สตัง เสียใจค่ะฉันมาโอฉันมาโอ ฉันมาโอก็ยังที่บอกเธอได้ยินมา ไม่พัสลีบ่เอ็ดบ่เอ็ดคือไผค่ะ
เอา เอาขึ้นสิว่าจังสั้น
บ่เอ็ดคือค่ะผู้ใดกันโอ้
เอาเจ้าว่าร้องแบบนั้นเจ้าสิร้องแบบไหนเอา
You know I know I know
มีมันบอกภาษาปากีส
เขาสิบินยุโรปเนาะ
ไม่หยังบัน เฮ็ดหยังบัน เอาเฮ็ดหยัง แม่ไม่หอดแคบหมู เฮ็ดหยังเอา
เจ้าแม่แคบหมู
เจ้าแม่แคบหมู
ฮะ
เอาไปนั่งอย่างก่อนคือบ่ลองคือหมู
นั่งลงมาดิ
เอานั่งนั่งแล้วนั่งนั่งนั่ง
อืม มาแล้ว
โอ้มาแล้วพี่
มาแล้ว
โอ้มาแต่ใส
มาแต่เฮียน
โอ้เฮียนอยู่ใส
เฮียนอยู่บ้าน
เอาบ้านอยู่ใส
บ้านอยู่ปูน
ปูนเอา ปูนนั่นล่ะปูนอยู่ใสหมายถึงว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่สนี่
บ้านเลขที่สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์ มาแต่ทางไหนตำบลไหน เอา
สอบสมโนขั้วอย่างนี้
เอามาแต่ไกลปานไหนสนี่
มาไกลเติบอยู่
มาแต่ภาคไหน
หิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ
ฮะ ไปเจ้าแม่หิวน้ำบ่เจ้าข้า
หิวน้ำที่ว่าเป็นน้ำ
เจ้าแม่ฟังดีๆเด้อ
มันสิมีฟองอย่างน้อย
เออฟังเสียงฟังเสียง
เปิดออกมามันสิดัง
ให้เจ้าแม่ตั้งใจฟังดีๆ แม่นละไป
นั่นละนั่นละแม่ต้องการลูกเอ้ย
เอาถวายอยู่บ่
สบายอันเย็นเย็นเด้อเย็นเย็น
เอาเอาแบบนี้เนาะสันเนาะ
เย็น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 
ทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้า
อื ม
ข้าแด่องค์ใหม่พัชรีผู้หญิใหญ่ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายแด่น้ำปานะอันนี
อื้ ม
ถ้าใครกินไม่หมดหมาซี่แม่มันโลด
เดี๋ยวมันจะไปกินเบิดแก้วบักไก่
ฮะ
แก้วบักไก่
เอาไงก็จะเป็นอย่างไงเรื่องของแก้วตัว
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อย่างล่ะ
บักเตียงติงลิงมึงจะเสียงตากู
แม่อย่าไปหาเลี้ยงมัน
ให้แม่กูกินแล้วจะจะให้กูเมา
บ่เมา
ให้มันกูเมาแล้วจะอยากสี่ผัวคน
แม่ เอาเข้าไปทั่วเว้ย
น้ำเปลี่ยนนิสัยกัน
เออ
มีเท่าใดจกใจบ่อัน ลูกกับผัวหิวสร้างหัวมัน บ่มีวันได้เห็นหินแบง
แม่แม่มึงถิ่มหลอดอีกแล้ว
นักร้องหน้าห้าน มีเท่าใดจกใจบ่เพลง ลูกกับเมีย เมียนห้ายามเศร้ายามแลง แต่สร้างแล้ว เบียร์ฟรีเนาะ
เอายกละตี
ยกแล้วมันบอกโกง
เอาว่าคำคมคำก่อนบอกว่า
สงสัยมันเป็นคำก่อนดิ
มันบ่ท่านไหนลองมันบ่ท่านไหนลอง
โอที โอ้ความรักความรักความรักหนอ
มีมีหอดคำคม
โอ้ความรักความรักความรักออก ถ้าจะรักก็จะรักก็จะรัก
โอ้เป็นตาซึ้งเว้ย
ถ้าไม่รักก็ไม่รักก็ไม่รัก ถ้าจะรักก็จะรักก็จะรัก จบแล้ว
เอาละมองไหนมันคมสนิ
มีคนคนนี้
คนทามองซึ่งอยู่
มีมีคนคนนี้
คมคนนี้ก็มี
มี
แม่นหยังเอา
มีดโกน
มันคมโดยอัตโนมัติของมันดอกมัน เอาแม่นหยัง มาอาปากมันมาหิวฉี่เนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้ อย่าเบิดเด้อของที่สองกันเด้อมันสิเมานี่
เมาไปหยังกินเหล้ามาเมาเลยแต่หมาเลยมันสิล่ำล่ะ
แน่
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
เอาจะเจ็บ เมียมึงเทียดแหล่ประเทศเรา
บัดนี้
เอาบุญพระเวท พอดีละบุญพระเวทบุญพระเวท เมียมึงแตก ไฟแตก
เออ ละกิ่งไปมาดวงเจ็บเพลง เสียงตัวเองเป็นตานา
เอ๊ะ มันแมนหรือ
หากว่าเบียเขาหลาย บ่อยากเป็นบ่อยากพอ แต่ไก่ หลองวังบ่ไหล
มันแมนยุติสู
แพ้ กับเขาหมดไร ว่าเขาลวงว่าเขาลวง แพ้ใจห่วงแกนโก
บ่แมน
คิดว่าสู้ เดินมา เอ
เสียง
ดวงใจเฮ้ยทำไมได้เลยที่เดินเอากันการวงแต่ว่ามันเล็กว่าเราสุดท้ายนะว่าเองอ่ะโอ้ย
ไม่อย่าง
เล่นแล้วก็นี่ก็หายใจว่าท่านเถอะตัว แต่ไม่ใช่เล่นบังไฟน้ำมู
เอาพี่น้องคนมาข่าวห่าวไหมพี่น้องกรุงเทพ
หามันหาพอด เอาซะซะ
เอาแบบซาซา
เออ
เอาเรื่องกับว่าถือใจอีกนะเอาซาซาอาจารย์เอาแบบซาซาเขาเด้อซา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  ดวงใจเอ๋ยทำไมไหลเลยคิดถึงเขาจ้า ดังหมดความหวังเห็นเขาดังภูมิใจ
คุยชายอื่นนั้นคุยชายอื่นนั้น
เนี่ย ไม่อยาก
กูเซี่ยวเล่นสู้
แต่พ่อเหลวล่ะ
ว่ามาท่ากันท่าเร็วก็เร็วโพดไปเลยแม่
เอาเจ้ากับว่าเอาซาซา
เอาพอดีพอดีตัว
เอาแบบพอดี
เออ
เอาพอดีก็ได้อาจารย์พอดีเอา
เอาพอดี
เต้นเต้นม้วนเต้นม้วน
เออ พิธีกรได้ส่งเสียงมาแล้ว วันนี้ยายแหลมแกนละ ผมยาวเสข้างเก้าสาย คนเรียวแรงเฝ้าเรามีลูกคอยนะพันปีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตอยากหาเรากันไม่ละ มาแต่กระทรวงความสาใจสาใจ ที่พัทยาผ่านผม มาเลยยายแล่มแก่แล้ว ผมยาวสีขาวเก้าสาม หมดเรียวแรงเฝ้าลางนี่ลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้งานชูตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาตั้งแต่จะซื้อสาใจอาจจะดูบอกไปที่พัทยาพาดโพ คิดฮอดไหมแน่ๆ